เนื่องในโอกาสคล้ายวันสถาปนาสสวท.ครบรอบ 40 ปี เมื่อวันจันทร์ที่ 16 มกราคม 2555 ณ ห้องประชุมนิดาสะเพียรชัยชั้น 3 อาคาร 15 ปี สสวท.ผู้บริหาร พนักงาน ลูกจ้าง อดีตผู้บริหารและอดีตพนักงานของสสวท.ได้นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเช้า เนื่องในโอกาสคล้ายวันสถาปนาสสวท.ครบรอบ 40 ปี เพื่อความเป็นสิริมงคลในหน้าที่การงานและการดำเนินชีวิต จากนั้นก็เป็นพิธีมอบรางวัลบุคลากรผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับสสวท.โดยมีดร.พรพันธ์ ไวทยางกูล ผู้อำนวยการสสวท.กล่าวรายงาน
โครงการมอบรางวัลนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อมอบรางวัลให้กับบุคลากรที่ปฏิบัติงานให้กับสสวท.มาเป็นเวลานาน เป็นการส่งเสริมและสร้างขวัญกำลังใจ รวมทั้งจูงใจให้บุคลากรสสวท.ได้ทุ่มเทเสียสละ ปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ มีความภาคภูมิใจในตนเองและในองค์กร
และรองศาสตราจารย์ดร.ทัชชัยสุมิตร ประธานกรรมการสสวท.มอบรางวัลให้กับผู้ปฏิบัติงานจำนวน 24 คน และมีกิจกรรมการแสดงมุทิตาจิต โดยผู้อำนวยการสสวท.กล่าวขอบคุณ อดีตผู้บริหารและอดีตพนักงานที่มาร่วมงาน พร้อมมอบพวงมาลัยและของที่ระลึก ภายในงานอดีตผู้บริหารยังกล่าวความประทับใจที่ท่านมีต่อสสวท.ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งและให้ข้อคิดในการทำงาน
ใจเย็นๆใจเย็นๆทุกอย่างจะออกมาดีอย่าเครียดค่ะเพราะการเครียดนี่ทำให้เรา อะไรอะไม่มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นรักษาความสุขนี้ไว้นะคะขอให้ทุกๆคนรักษาความดีที่พวกเราทำไว้นะคะแล้วระลึกถึงพระคุณของท่านอาจารย์ทั้งหลายที่ได้ทำมาให้สถาบันเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ภายหลังจากเสร็จกิจกรรมต่างๆแล้ว ได้มีการรับประทานอาหารกลางวัน และจับฉลากของรางวัลร่วมกัน